เราก็จะมารีวิวการนั่งเบาะโดยสารตอนหลัง BYD Dolphin หลายคนน่าจะอยากทราบกันว่า เฮ้ย คันนี้มันนั่งด้านหลังเป็นไง มันจะเล็กหรือเปล่า เทียบกับ Atto 3 มันจะเล็กกว่าเยอะไหม เทียบกับ Good Cat เทียบกับ MG4 มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู 4 อย่างเงี้ยอ่ะคุณดูการเก็บเสียงดิ ข้างๆ เป็นภายในสีดำล้วนแล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ย มันมีความคล้าย Atto 3 แหละ 60-70 โดยประมาณนะครับ ความเร็วใช้งานทั่วไป ความที่เขาเป็นรถสไตล์แบบแฮชแบ็กผมมองว่าก็จะ safe สำหรับคนนั่งเบาะโดยสารแบบสูง 180 แต่จะมีข้อแตกต่างจาก Atto 3 อย่างหนึ่งตรงที่แม้ว่าเสา C มันจะรู้สึกว่ามันหนาไปหน่อยนึงแต่รุ่นเนี่ยนะฮะ 204 แรงม้า ผมว่าแรงเอาเรื่องเลย ก็จะมีข้อสังเกตบางอย่าง เกิดมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งเนี่ย อาจจะต้องลดความเร็วลงมานิดเนี่ยมันเข้าโค้งหนักเนี่ยเดี๋ยวดู ตัวผมยังคงเป็น character ของรถจีนนะ BYD Great Wall มา feel นี้เหมือนกัน NEDC เขาเคลมมา 410 ผมว่ามันดูน้อยไปนิดหนึ่งรวม การนั่ง ผมว่า ชูเวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P นะครับ วันนี้เราอยู่กับ BYD Dolphin นะฮะ เป็นรุ่นตัวแรงนะครับ Extend Range นั่นเองนะครับ ราคาค่าตัวยังไม่รู้ เพราะว่าวันที่มาถ่ายยังไม่ใช่วันที่ 6 กรกฎาคมนะครับเขาก็ทำตลาด 2 รุ่นแหละนะ ตัว Standard กับรุ่นนี้ ซึ่งที่เขาคาดการณ์มา Standard 6 แสนนิด ๆ ใช่ไหม6แสนกว่าๆ XX คันนี้ก็ตีไป 8 แสน XX ซึ่งเราก็มาทายกันละกันว่ามันจะเป็น 8 แสนเท่าไหร่ยังไม่รู้ ซึ่งวันนี้เรามาทริปเราก็จะเหมือนเดิมคุณผู้ชม พอมีคนขับให้นะครับ เราก็จะมารีวิวการนั่งเบาะโดยสารตอนหลังเจ้า BYD Dolphin เพราะว่าหลายคนน่าจะอยากทราบกันว่า เฮ้ย คันนี้มันนั่งด้านหลังเป็นไง มันจะเล็กหรือเปล่า เทียบกับ Atto 3 รุ่นพี่แล้ว มันจะเล็กกว่าเยอะไหม เทียบกับ Good Cat เทียบกับ MG4 มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ก็หลักๆ วันนี้เราจะได้ดูเลยว่าพอมันนั่งการโดยสารจริงแล้วเนี่ย อันนี้ขับอยู่นะ ไม่ได้มาจอดรถเฉยๆนะ นี่ ขับอยู่นะ รถกำลังเคลื่อนตัวอยู่นะกำลังเดินทางไปพัทยานะครับ เราเลยมีโอกาสมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวเราสรุปรวมความให้ดูในคลิปนี้เลยว่านั่งเป็นยังไง แล้วก็การเก็บเสียงเป็นไง การขับด้วยความเร็วสูงแล้วเรานั่งด้านหลังมึนไหมอะไรอย่างเงี้ย ลองให้ดูนะครับ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยเปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้นะ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราไปลองนั่งหลังนะครับ BYD Dolphin Extended Range นะฮะ ดูซิว่ามันนั่งหลังแล้วเป็นยังไง ในการขับขี่แบบความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับ ไปเจอกันครับ นี่เปิดตัวแบบนี้เลยเพิ่งผ่านทางด่วนนะครับ อย่างที่ผมบอกพอเรามาทริปเราคู่กับเคนเกียร์อัพนะฮะ ก็จะมีการสลับแบบนี้แหละ มีคนขับให้แล้วก็ขออนุญาตนะฮะ รีวิวนั่งตอนหลังตอนนี้เคนกำลังขับตัว Dolphin อยู่นะครับ เป็นไงเคนรู้สึกว่าพอเปลี่ยน feel มาเมื่อกี้เป็นคนนั่งใช่ไหมพอขับแล้วรู้สึกไง
ครับ โอ้ชอบ
ชอบป่ะ
เออ โอเคเลยอ่ะแบบว่าทั้งเรื่อง ถ้าเอาแบบตัดเรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์ออกไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้แอบหงุดหงิดกับระบบอิเล็กทรอนิกส์นิดนึง
เออ
มันทำงานได้แบบไม่ธรรมชาติอ่ะ ทุกอย่างเลยนะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็น lane keep ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมพวงมาลัย หรือ Adaptive Cruise Control All Speed เนี่ย
อ่า
ผมก็รู้สึกว่ามันมีอึกอักอึกอักตัดสินใจไม่ดีทำงานไม่เนียนเท่าไหร่มีให้เห็นอยู่แต่ก็ไม่ใช่หลักใหญ่ใจความสำคัญ
เออ เออ
เพราะว่า dynamic ของรถในเรื่องการขับขี่ช่วงล่างพวงมาลัย อัตราเร่งเนี่ย โอ้โห ทำออกมาได้ดี เป็นรถไฟฟ้าที่ช่วงล่างพวงมาลัยมีความเป็นธรรมชาติมาก
ดีนะ
แต่ว่ามันก็ยังติดอาการแบบรถไฟฟ้านะครับ ที่แบบ เหวี่ยงโยนพอน้ำหนักมันแบบเยอะเนาะอยู่ต่ำอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเฮ้ย ถ้าคุณผู้ชมกำลังเล็งไว้เป็นรถใช้งานสักคันหนึ่งเนี่ย น่าสนใจมาก
มันไม่ใช่รถที่เอาไปซิ่งไปซ่าอยู่แล้วถูกต้องป่ะ
ใช่
คือรถไฟฟ้าเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นตัวแรงกับตัว standard หรืออะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่ซื้อมาใช้งานปกติทั่วไปเวลาไปซิ่งไปซ่าเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเร่งแซงอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยแบบเนี้ย พอถึงจังหวะเคนก็เร่งอะไรเงี้ยซึ่งมันมาแบบที่เราไม่รู้สึกว่าหวิวนะ
แล้วเก็บเสียงดี
เนี่ยดูเห็นป่ะนี่ความเร็วสูงประมาณนึงนะขออนุญาตนะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่มีรถนะทั้งหน้าและหลังเราลองให้ดูว่าเนี่ยเคนขับความเร็วประมาณ100นิดๆอย่างเงี้ยเนี่ย14อย่างเงี้ยอ่ะคุณดูการเก็บเสียงดิข้างๆ เก็บเสียงด้านหลังเนี่ยอาจจะมาไวกับตอนหน้านิดนึงนะครับตอนหน้าเนี่ยสัก104 105เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่แต่ด้านหลังเนี่ยผมว่าหลังจากประมาณ125เนี่ยเริ่มมีเสียงลมเล็กน้อยแล้วแต่มันเป็นความเร็วที่มันไม่ได้ใช้ปกติแหละนะครับอันนี้คือการแชร์จากเคนนะครับก็เดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มๆต่อแล้วกันว่า
ครับ ฝากด้วยครับ
รู้สึกยังไงทีนี้คุณผู้ชมใจความหลักสำคัญคลิปนี้คือเราถ่ายให้ดู นี่คือมุมจากการนั่งเบาะโดยสารตอนหลังของ BYD Dolphin นะครับสิ่งที่ผมชอบเลยคือแดชบอร์ดคันนี้มันเป็นสีดำล้วนมันเป็นภายในสีดำล้วนแล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยมันมีความคล้าย Atto 3 แหละมันมีทรงสปอร์ตนะครับด้านหลังเป็นหนังสังเคราะห์มีรูตรงนี้ มีสล็อตเก็บเอกสารทั้งซ้ายและขวาพื้นเรียบถึงกัน มีที่วางแก้วมี USB Type A 1ตำแหน่ง Type C 1ตำแหน่งนะครับแล้วก็อ่ะคุณดูการนั่งผม สาระสำคัญนะฮะใจความหลักของคลิปนี้คือเราจะมาลองนะครับการนั่งโดยสารให้ดูว่าเฮ้ยคุณรู้สึกยังไงในการใช้งานรถคันนี้ เพราะว่านอกจากการรีวิวรถแล้วการนั่งเบาะโดยสารตอนหลังมันก็มีความจำเป็นถูกต้องไหม ว่าคุณน่าจะอยากรู้แหละนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วก็รู้สึกว่าการเก็บเสียงเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไร โอเคนี่ เบื้องต้นเคนขับอยู่ที่ประมาณ 60-70 โดยประมาณนะครับความเร็วใช้งานทั่วไปแบบนี้ผมว่าอย่างแรกเลย ถ้าเกิดคุณกำลังเกิดข้อสงสัยว่าคันนี้เล็กกว่า Atto 3 ขนาดไหน ผมต้องบอกก่อนว่า wheelbase ของคันนี้หรือระยะฐานล้อเนี่ยวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลังคันเนี่ยความยาวสั้นกว่าตัว Atto 3 2 เซน คันนี้ความยาวโดยรวมของ wheelbase อ่ะ 2,700 มิลนะครับ Atto 3 2,720 มิล เพราะฉะนั้น นัยยะสำคัญของตัวสเปคความต่างกันเนี่ยไม่เยอะ แล้วก็ความที่เขาเป็นรถสไตล์แบบแฮชแบ็กแบบเนี้ยผมมองว่ามันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ ดูข้างนอกเนี่ยมันดูเป็นรถเล็กจริงนะ แต่มันหลอกตาคุณผู้ชมพอเราเข้ามานั่งเนี่ย ด้านหลังนั่งสบายใช้ได้เลย แต่จะมีข้อแตกต่างจาก Atto 3 อย่างหนึ่งตรงที่ ถ้าเกิด คุณอยากได้ความโปร่งในแง่ของพื้นที่เหนือศีรษะ คันเนี่ยจะน้อยกว่า Atto 3 หลังคาเนี่ยมันจะลาดๆนิดนึง เข้าใจได้มันเป็นรถสไตล์แบบรถแฮชแบ็กรถเก๋งอย่างเงี้ย Atto 3 ก็รถ SUV รถ crossover ไง มันจะมีความอเนกประสงค์กว่านะครับ แต่ความนุ่มของเบาะการเอนของเบาะการนั่งใช้งานจริงการเดินทางเนี่ยความเร็ว100กว่าเนี่ย ไม่แย่เลยนะครับ ตัวเบาะนุ่มแล้วก็มีการรับสรีระบุ๋มลงไปหน่อยนึงแบบนี้ ทัศนวิสัยด้านข้างกระจกนะครับ บานใหญ่ใช้ได้ ที่เท้าแขนตรงนี้วางมือกำลังดี นะครับ แล้วก็แผ่นรองนั่งด้านล่างคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้ผมว่าทำมาไม่แย่นะ ดูกลางๆ แต่สิ่งที่ผมมองว่า ถ้ามันปรับได้แล้วมันจะสบายขึ้นคือตัวเบาะตรงนี้ ถ้ามันปรับเชิดขึ้นมาอีกนิดนึงให้รับต้นขา ผมว่าจะ perfect เลยเพราะว่าการเอนอย่างเงี้ยใช้ได้ ระยะต่างๆใช้ได้ legroom ก็ใช้ได้ อันนี้คือเคนเซตนั่งแบบใช้งานจริงมา เพราะเมื่อกี้เคนนั่งตรงนี้ และเคนขยับไปคนขับใช่ไหมก็จะเซตสำหรับคนนั่งเบาะโดยสารแบบสูง 180 อ่ะ ที่มันนั่งสบายอ่ะเนี่ยผมสูง 172 ยังเหลือๆอยู่เลย แต่ไม่ได้เหลือเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แบบจำกัดจำเขี่ยอะไรขนาดนั้นนะฮะอ่ะประมาณนี้ทีนี้เราลองเอาที่เท้าแขนลงมาดู ล็อกแบบนี้นะครับ ไม่ได้ลงตึ้มนะ ใช้ได้แม้ว่าเสาซีมันจะรู้สึกว่ามันหนาไปหน่อยนึงแต่โดยรวมผมว่าไม่ได้แย่เลย นะครับ และที่สำคัญเลยคือรุ่นเนี่ยนะฮะ 204 แรงม้าที่ผมลอง POV มาให้ดูแล้ว สูงถึง 107.2 7.3 วิในโหมดปกติและโหมดสปอร์ตสลับกัน แรงนะ ผมว่าแรงเอาเรื่องเลยนะครับ แต่มันก็จะมีข้อสังเกตบางอย่างที่มันเป็น character ของรถ BYD คือมัน firm มันแน่นกว่า Atto 3 ชัดเจน แต่ ยังมีความนุ่มความโยนติดปลายมาในแง่ถ้าเกิดเปลี่ยนเลนด้วยความสูงซ้ายขวาซ้ายขวามันมีการโยนอย่างเห็นได้ชัด มันจะไม่ได้แบบกระชับตุบตับตุบตับสนุกเท่า MG4 ผมพูดอย่างนี้เลย หรือ ไม่ได้ firm แน่นๆนะฮะออกแนวกระด้างกระด้างหน่อยนึงแบบ Good Cat เพราะคันเนี้ย character ครับผมรู้สึกว่า BYD เนี่ยเป็นรถที่ firm ที่แน่นแต่มี character ติดปลายย้วยมานะครับทุกรุ่น แต่คันเนี้ย firm กับ Atto ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับส่วนการเก็บเสียงเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะถ้านั่งแบบเนี้ยเคนขับประมาณ100เนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเกิน 125 ขึ้นไปผมรู้สึกว่า ลมมันจะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยบริเวณเสาซีบริเวณกระจก ขอบตรงเนี้ยเล็กน้อย เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้เป็นความเร็วที่เราใช้งานปกติอยู่แล้วอะถ้าเราใช้งานแบบซิ่งซ่าเป็นประจำอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราไม่ได้นั่งหลังมันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าเกิดมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งเนี่ยอาจจะต้องลดความเร็วลงมานิดนึงเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเคนเข้าโค้ง ที่ความเร็วประมาณ 90เนี่ยมันเข้าโค้งหนักเนี่ยเดี๋ยวเห็นป่ะ เนี่ย ตัวผมโยนนิดเดียว นะครับ แล้วก็
โค้งลึกจัด
ไม่ได้รู้สึกว่าหวิวหรืออะไรดูเคนเข้าโค้งเห็นป่ะเนี่ยโค้งเป็นตัวแทบจะเป็นวงกลมแบบเนี้ย
เป็นหอยโข่งอ่ะ
เคนลงมาประมาณ 90 ผมบอกเลยนะ เร็วใช้ได้ อาการโยนมีให้เห็นนะ แต่มันไม่ได้โยนแบบ เวียนหัวหรือโยนย้วยอ่ะ มันเป็นโยนในแง่ของโมเมนตัมที่มันไหลตาม dimension รถอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ภาพรวมเลยสิ่งที่ผมประทับใจคุณผู้ชมสำหรับ BYD Dolphin ผมขอเหมารวมแล้วกันนะครับ ทั้งตัว Standard แล้วก็ตัว Extend ตรงนี้เลยนะก็คือเรื่องของการดีไซน์ ภายนอกมันดูเล็กจริง แต่นั่งบริษัทต้นหลัง นั่งสบายว่ะ และการเก็บเสียงถ้าไม่เกิน120โอเคเลย จากพื้นถนนสัก100อะถึงจะเริ่มรู้สึก และที่สำคัญเลยคือตรงพื้นตรงเนี้ย ที่มันถึงกันอย่างเงี้ย นั่งไขว่ห้าง ขออภัยที่ยกเท้าเท้าไม่เห็นแต่เราลองให้ดูไขว่ห้างก็สบายๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดคุณอยากได้รถไฟฟ้าคันแรกของคุณนะครับ แล้วคุณเล็ง Dolphin อยู่ก็อาจจะซื้อตัว Standard Range ก็ได้นะฮะ ราคาไม่รู้แต่ไม่เกิน 700,000 แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยไม่น่าเกิน 900,000 ถ้าเกิดคุณเล็งอยู่แล้วคุณแบบอยากจะได้รถคันหนึ่งที่มันสามารถให้ลูกคุณนั่งเนี่ยติดตั้งคาร์ซีทหรือลูกเล็กๆเนี่ยนั่งตอนหลังได้ขับไปต่างจังหวัดได้ ถ้าคุณวางแผนการชาร์จดีๆได้ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ตึงจนเกินไปขับสนุกพอสมควรมีความ firm มีความนุ่มผสมผสานกันอย่างลงตัว แต่ข้อสังเกตอย่างที่บอกว่า ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ยังคงเป็น character ของรถจีน นะ BYD Great Wall มา feel นี้เหมือนกัน ผมพูด BYD ไม่ได้เลย ใช่ไหม BYD Great Wall character เหมือนกันคือพวก lane keeping พวกระบบนะฮะ ล็อกความเร็วต่างๆ แล้วก็ตัวปรับให้เราอยู่กลางเลนเนี่ยมันทำงานได้แบบชิบฉับชิบฉับไปหน่อย รู้สึกว่ามันไม่ค่อย smooth ต่อใจเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นแบบขับๆไปเงี้ยเรายังไม่ทันเหยียบเส้นถนนเลยนะ มันจับได้เลยว่าใกล้เส้นมันดึงกลับตักตักตักอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยธรรมชาติ มันยังมี character นั้นอยู่ นะครับ แล้วก็เรื่องของ ระยะการวิ่งที่พูดตรงๆว่าถ้าเป็น standard range เนี่ย NEDC เขาเคลมมา 410 ผมว่ามันดูน้อยไปนิดนึง นะอย่างน้อยเนี่ย NEDC นะถ้าเคลมมาสัก 450 หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือ 500 แต่วิ่งได้จริง 300 กว่า มันก็น่าจะโอเคกว่าใช่ไหมแต่เนี่ย ถ้าเป็น Standard Range เนี่ย NEDC เคลมมา 410 ผมบอกเลยนะ 300 ต้นๆ เท่านั้นแหละ นะครับ ก็ลองดูแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมบอก พี่โค้ชผมไม่ได้ขับเยอะขนาดนั้น ผม ไปทำงานกลับมาเสียบชาร์จ วันหนึ่งไม่เกิน100โล มันก็พอแหละนะครับอันนี้เราแค่พูดในแง่ของการวิ่งระยะไกลเท่านั้นเองในมุม Cokey P นะครับก็โดยรวม การนั่ง ผมว่าเบาะโดยสารตอนหลัง นั่งสบาย นั่งสบายกว่า Good Cat ด้วยนะครับ แล้วก็ความโปร่งความอะไรเงี้ยโอเค และความย้วยความโยนไม่เท่า Atto 3 มีความ firm ความแน่นมากกว่า และรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่ถ้าเกิดคุณ รู้สึกว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะได้รถที่มันกลมกล่อมครบเครื่องในราคาแบบเนี้ยประมาณ 6 0 0 0 0 7 0 0 0 8 0 0 0 0อย่างเงี้ยมันน่าสนใจมาก รอเปิดราคาพร้อมกันว่าเท่าไหร่มาทายกันหน่อยว่า Standard Range กับ Extend เนี่ยนะฮะมันต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็ราคาเท่าไหร่มาทายกันดู วันที่ 6 รู้กันนะครับ ก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะ ค่อนข้างประทับใจแหละ เป็นช่วงล่างที่ผมค่อนข้างเกินคาดนะ เพราะตอนแรกคิดว่ามันจะย้วยกว่านี้ แต่เนี่ย firm ใช้ได้เลย แล้วก็ขับสนุกใช้ได้ในตัวแรงตัวนี้ เออแต่บอกกับผู้ชมในแง่ของช่วงล่าง ตัว Standard Range กับตัว Extend ตัวนี้นะฮะ ต่างกันด้วยนะ ไม่ได้ต่างกันแค่แบต ไม่ได้ต่างกันแค่แรงม้านะ ช่วงล่างถ้าเป็นตัว Standard นะฮะ Torsion Beam แต่คันนี้ Multi Link ในแง่ของสเปค Torsion Beam มันจะมีความแข็งนะครับ ความอิสระในการซับแรงสั่นสะเทือนมันน้อยกว่า Multi Link อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่แน่ว่าตัว Standard ด้านหลังอาจจะ firm กว่านี้ก็ได้ หรือจะไปกระด้างเลยเราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูแล้วกัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีโอกาสถัดไป ขอบคุณทางเคนเกียร์อัพด้วยที่ขับให้ชมกัน แล้วก็ ถ้าเกิดอยากดูรีวิวในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ พิมพ์ไปเลยเกียร์อัพนะเคนก็จะมีการทดสอบในอีกรูปแบบหนึ่งมีความคิดเห็นมี character อะไรต่างๆ นานาที่อาจจะคนละมุมมองกับผม อยากได้อีกมุมมองหนึ่งไปดูเคนได้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ